สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วนะครับ กับช่อง BBkmm นะครับ วันนี้ก็มีกล่องใหม่เข้ามานะครับ อันนี้เลยครับ เป็นกล่องรถอัพ สมัยเมื่อก่อนนะครับ มันจะมีรถอัพนะครับ นี่ครับ ซึ่งจะใช้เหรียญนี่ครับแลกอย่างละ2นะครับ น่าสนใจเหมือนกันครับรถสวยมากครับ คือถ้าเป็นเวล3อ่ะคือสวยครับ แต่กว่าจะเวล3ก็เอาเรื่องเหมือนกันครับ ซึ่งเราจะต้องไปสุ่มในกล่องนี้ครับ นี่ครับเหรียญที่ผมบอกว่า เอาไปแลกรถนะครับ แต่ผมไม่ค่อยสนใจอะไร สิ่งที่ผมสนใจคืออันนี้ครับสกาเอลครับสกาเอลฟักทองครับ นี่ครับ เป็นตัวเก่าครับ แต่ว่าผมชอบความสวยของมันครับ อันนี้เอฟเฟกต์พิเศษนะเวลาฆ่านะครับ รูปลักษณ์ขั้นสูงนะครับ ไม่ต่างเท่าไหร่ แล้วก็ประกาศการฆ่าครับอันนี้สวยมากครับ แล้วนี่ครับ มีท่าคิดบัญชีครับ สกาตัวนี้ครับเป็นสกาเก่า แล้วไฮไลท์คือนี่ครับ รูปลักษณ์สูงสุดโคตรสวยครับ คือสวยนะครับ แต่ว่าถ้าแค่เวล3ไม่สวย แล้วก็ loot box นี่ครับอลังการมาก เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า มันจะออกยากไหมครับ ชุดก็เท่ครับ ดูครับ ชุดกระเป๋านี่โคตรเท่เลย ลองดูกันครับ
สำหรับใครนะครับที่กำลังหาร้านเติม UC ราคาถูกปลอดภัย 100% นะครับ ขอแนะนำเพจเติม UC by Admin X'Force นะครับ เพียงแค่ใช้ ID ตัวละครแล้วก็ชื่อตัวละครนะครับ ก็สามารถเติมได้เลยนะครับ โปรโมชั่นนะครับตามนี้เลยนะครับ เติมถูกเติมเร็วปลอดภัย 100% แน่นอนนะครับผม
ไป 10 กล่องครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ10 กล่องแรกครับ ต่อไปครับ ปุ้ง อยากได้สกาครับ โอ้โห อีกทีครับ อุ้ย อุ้ย ไม่มีอะไรออกเลยอะทีละกล่องครับ เทียบ ปึ๊บ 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 โอ้โห ได้ท้ายมาอันหนึ่งครับ อีกทีครับ ตอนแรกผมมีงบอยู่ 16,000 นะครับ 17,000 เลยแหละ โอ้โห อีกทีครับ เฮ้ย ผมว่ายากแน่เลยทุกคน อีกทีครับ ปุ้ง10 กล่อง ปึ๊บหมุน โอ้โห โอ้โห เฮ้ยยังไม่ครบ <laughs> นึกว่าครบแล้ว ครับ ตอนนี้50 กล่องแล้วครับ ทำไมผมรู้สึกมันเกลือๆอย่างวะ ไล่เกลือหน่อยครับ มาครับ สกาเลยไหม โอ้โห เรามาต่ออีกหน่อยครับ โอ้โหผมว่าผมเข้าวงจรเกลือแล้ว ข้ามไปเลย ป้อง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บสกาโอ้โห สกา ได้เหรียญมา1ครับ โอ้ปืนก็ได้แล้วครับ ตอนนี้เหลือ 14,000 นะครับ อีกรอบครับ ปึ๊บ สกาโอ้โหเหรียญ2ครับ ขออีกรอบครับปึ๊บ ปุ้ง ปึ๊บ สกาโอ้โหเหรียญ3ครับ อุ้ยเหรียญเยอะมากครับทุกคน เหรียญ3นะครับเหรียญเยอะมากครับ อีกที ปึ๊บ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  อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ ขออีกที ปึ๊บ โอ้โห เหรียญ3 อันนะครับ แล้วก็เหลือสกาครับขอหน่อย สกา โอ้โห นี่ไง ปัญหาเลยครับ เรามาต่อนะครับหมดไปแล้วครับ <laughs> กี่กล่องวะ โอ้โหเยอะมากครับหมดไปประมาณ 5,000 UC นะ 5,400 UC นะครับมา เรามาต่อกัน ขอเป็นสกา ปึ๊บ โอ้โหหนัก หนัก ปึ๊บ เราแบบข้ามเลย ขอข้ามสัก2 รอบได้ไหม หนึ่ง กระเป๋าครับ ไม่อยากได้เฮ้ยเหรียญนะครับ เหรียญผมได้มา4แล้วอะ เยอะจัด แต่สกาไม่ได้ครับโอ้โหเหรียญ5ครับ เหลือหมื่น UC ครับ มาครับอีกรอบครับ ปึ๊บ เอื้อ สกาโอ้โห เฮ้ยแต่ท้ายมันออกดีนะครับ ขอเตอ ไป ปัง ปึ๊บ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  เรียบร้อย เปิดกล่องกันอย่างเดียวครับไป สกา ไป โอ้ผมว่าไหลแล้วแบบนี้ไหลแล้ว มาครับ โอ้โห เฮ้ย ขออนุญาตรีเกมแป๊บ อีกรอบครับ หลังจากเราไปรีเครื่องกันมาแล้ว มา ขอสกาแล้วกัน ปึ๊บ ปึ๊บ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 โอ้โห ข้ามไป ปึ๊บปั๊บ โอ้โห อีกที โอ้โหอีกที อีกที โอ้โห มาครับ อุ้ย โอเค ขอสกาแล้วกันโอ้โหเหรียญ เอ้ย ผมว่าผมโดนแล้วแหละ สุดท้ายแล้วครับ น่าจะ เฮ้ยเกินแล้วเหรอ ขออีกที โอ้โห ผมอยากได้สกาครับไม่ได้อ่ะ โอ้โหท้ายออกแบบรัวๆครับแต่ว่าสิ่งที่ผมต้องการก็คือยังไม่ได้ครับ อันสุดท้ายแล้วครับ10 กล่องสุดท้ายครับไม่ได้ก็คือพอเลยครับ วันนี้ไม่ใช่วันของเราครับโอ้โห คือมันได้ดีครับแต่ว่าสิ่งที่เราต้องการก็คือมันไม่ได้ครับ มาครับ สุดท้ายครับ โอ้โห นี่ไง โอ้โห ผมจะบ้าตายครับ โอ้โห ในที่สุดผมก็ได้ เรามาดูกันนะครับว่าผมได้อะไรบ้าง โอ้โห ผมบอกเลย นี่ครับ 17,000 UC ครับ เหลือ 1,400 นะครับ หมดไป 16,000 15,000 แล้ว ผมจะบ้าตาย นี่ครับ เราได้กระเป๋ามา นี่ครับ สกา อันสุดท้ายครับ แล้วก็ได้เหรียญมา 6 อันครับ นี่ครับเศษ 119 อันครับ โอ้โห ผมจะบ้า นี่ครับ ท้าย 69 อันครับ ได้ท้ายมา 14 อันครับ โอ้ คือท้ายมันออกดีก็จริงครับ แต่ว่า ไม่ไหวครับ สิ่งที่เราต้องการ โอ้โห โคตรยากครับ ทีนี้มีเหรียญ 6 อันนะครับ สามารถเอาไปแลก นี่ได้ครับรถ ใช้ได้อะไรวะ ใช้ 2 แล้วก็ 4 จะได้อันนี้เลยครับ ถ้าจะเอา หรือคันนี้ก็ 2 แล้วก็ 3 มันสวยครับ แต่ว่าโหกว่าจะมาถึงอันนี้ 5 ที่ยากจัด นี่ครับ ถ้าอันเนี้ยได้เวล2พอดีเป๊ะ ได้เวล2นะ นี่ครับ พอดีเป๊ะ อย่างอื่นได้เวล2จะเหลือ เหรียญ1อัน เพื่อนๆคิดว่าไงก็ คอมเมนต์มาแล้วกัน ผมยังไม่เลือกนะครับ วันนี้เอาที่ผมได้มาก่อน นี่ครับ สกาครับ โอ้โห โคตรยากครับ ผมบอกเลย ผมว่าแล้ว ปืนแบบเนี้ย นี่ครับ ที่รอคอยมานานแสนนานครับ คือถ้าเป็นกล่องแบบ การันตีพวกแบบอารมณ์ปืนเวล5แบบแลกไม่ได้นี่ผมหนักตลอดนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาอัพกันวันไหนเดี๋ยว มาดูอีกทีนะครับ ท้ายผมตอนนี้จะ70 อันแล้วครับ ถ้าอัพก็น่าจะทีเดียวไปเลยครับ เดี๋ยววันหลังครับเนี่ยปืนผมมี41กระบอก เดี๋ยววันหลังค่อยเปิดคลังปืนให้ดูนะครับ นี่ครับ มีท่าด้วย เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ เพราะว่า ตอนนี้ผมก็มี สกาอันนี้อยู่แล้วด้วยนะครับ น่าจะวนนะครับอีกไม่นานนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้หน่อยเกลือมากครับ แล้วก็ใครอยากจะเติม UC นะครับ กดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือว่า search ในเพจ ก็ได้นะครับ BBkmm นะครับ ได้เหมือนกันครับ UC ราคาถูกแล้วก็ปลอดภัยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
You got one life, so live it right.
บ๊ายบายครับทุกคน
Keep your friends tight and your family in sight. Never cease to fight for the things you think are right, 'cause you just might find you control your own mind, hey, you'll be fine.